คนอย่าง เสรีพิศุทธ์เนี่ยคนอย่างพี่เสรีเนี่ยลองจะดำเนินคดีกับใครนะลองจะเล่นใครนะแม่งล่วงทุกรายนักการเมืองแม่งก็ล่วงเพื่อนผมก็ล่วงไปแล้วนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อฮะพ้นจากความเป็นสสแล้วก็โดนคดีหมิ่นประมงประมาทแกเล่นใครแล้วแกล่วงแกแกหาหลักฐานเก่งแล้วแกเป็นคนละเอียดละออวีรบุรุษนาแกแกเล่นเล่นล่วงวะน่ะเพราะฉะนั้นทักษิณเนี่ยผมว่าล่วงนะอุ๊งอิ๊งผมว่าไม่รอดเพื่อไทยเนี่ยผมว่ามีโอกาสยุบมีโอกาสยุบดูจากผลงานที่เนี่ยดูจากเอ่อเขาเรียกไฟดูการผลการชกที่ผ่านมาถ้าเปรียบเหมือนมวยอ่ะผมว่าแม่งติดคุกกันหมดอ่ะพี่เสรีบอกว่าเนี่ยถ้าผมเปิดมานะชั้นสิบสี่เนี่ยโรงพยาบาลตำรวจแม่งติดคุกกันหมดเพราะฉะนั้นเราจะดู อี พี สอง ว่าเสรีเนี่ยจะเปิดอ่า อี พี สอง ไหมและจะเอาทักษิณเข้าคุกไหมเอาอุ๊งอิ๊งตกเก้าอี้ไหมพรรคเพื่อไทยหรือไม่เราดูนะว่าแกจะทำอย่างที่แกพูดไหมเพราะแกบอกแกถอยไม่ได้แล้วตอนนี้ให้พรรคเพื่อไทยโทรมาง้อนะบอกเอาตำแหน่งไปเลยครับพี่เสรีแกบอกว่ามันไม่ได้แล้วมัน too late to say มันสายเกินไปแล้วที่จะกลับไปเป็นรองนายกดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือความมั่นคงตอนนี้ครับรบอย่างเดียวพี่เสรีแกบอกนะว่าแกนี้แกรบรบอย่างเดียวนะพี่เสรีแกบอกแกไม่เคยโกหกไม่เคยผิดคำพูดก็แสดงว่าสิ่งที่แกพูดนั้นแกจะไม่ตบัดสัตว์นะแกจะไม่ตบัดสัตว์และแกจะรบอย่างเดียวนะ อี พี สอง แกจะแฉเรื่องอะไรคอยติดตามค่อยๆปล่อยของไปเพราะนั้นทักษิณฟังอยู่อุ๊งอิ๊งนายกคุณหนูฟังอยู่พรรคเพื่อไทยถ้าฟังอยู่ไม่ต้องโทรอาจดีสอนก็ไม่ต้องโทรไปหานะไม่ต้องไปกันแนะกันแหนนะครับว่าแก่แล้วอีกไม่นานก็ตายแล้วอะไรนะไม่ต้องไปกันแนะกันแหนพี่เสรีแกไม่กลับไปอยู่แล้ว นะครับผมเห็นพี่แกตั้งโต๊ะแล้วเราก็เข้าใจและเห็นใจนะเพราะว่าอะไรโอ้โห ดูแลรับใช้ ตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลก็ พูดแซะพรรคก้าวไกลอะไรต่างๆว่าเออนะเออนะครับอายุยังน้อยอะไรไงก็เดี๋ยวค่อยว่าเป็นฝ่ายค้านไปก่อนอะไรต่าง ทัวร์ลงแกก็ไม่ว่าอะไร พอต่อมานะครับพอต่อมาก็พอร่วมรัฐบาลแกก็เชียร์แกก็สาพูด นะครับรับเกิดมาเพื่อรับใช้เพื่อไทยสุดท้าย เพื่อไทยไม่ได้ตอบแทนอะไรพี่เขาเลยซึ่งมันธรรมดาครับ คนเราต้องน้อยใจและคนแก่อย่างพี่เสรีเจ็ดสิบห้าแล้ว แล้วแกก็มีให้ใจกับเพื่อนให้ใจกับทักษิณเป็นรุ่นน้องเป็นอะไรต่างๆให้ใจกับยิ่งลักษณ์ นะอยู่ต่างประเทศหนีคดี หัวซุกหัวซุนก็ไปเยี่ยมตั้งห้าครั้งอ่ะฟังพี่พูดนะ ค่าเครื่องบินก็ต้องจ่ายเองก็เดินทางไปดูไบตั้งห้าครั้งผมยังไม่รู้นะพี่ทักอ่าพี่เสรีเนี่ย เดินทางไปอ่าตั้งห้าครั้งหกครั้งเนี่ยค่าเครื่องบินก็จ่ายเองหลายตังค์นะไปดูไบไปกลับเนี่ย นะก็แสดงให้เห็นว่า พี่เสรีเนี่ยก็มีความห่วงใยในน้องทักษิณ แล้วก็น้องปูนายกปูนะครับแต่สุดท้าย ไม่ได้อะไรแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยมันก็ต้องน้อยใจอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่เสรีนะครับ นะครับเป็นกำลังใจนะครับในฐานะที่เรารู้จักกัน และพี่เสรีก็เป็นคนมีน้ำใจสมัยผมทะเลาะกับเต้มงคลกิจเนี่ย พี่เสรีเนี่ยเป็นคนโทรหาผมนะบอกว่าน้องเดชามาหาพี่นะ เดี๋ยวมาร้องเรียนที่พี่เลยร้องเรียนเรื่องไอ้เรื่องอะไรวะไอ้เต้มงคลกิจอ่ะแต่ก่อนเนี่ยข่มขู่ผมเนี่ย แกแกโทรมาเองนะครับผมไม่ต้องโทรหาแกนะ นะครับผมก็สนิทกับคนใกล้ตัวของพี่เสรีคนหนึ่ง เป็นด็อกเตอร์ผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับนะชื่อด็อกเตอร์หญิงนะฮะก็สนิทกันอะไรต่างๆนะครับก็เป็นเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับเขาก็เป็นคนสนิทของพี่เสรี พี่เสรีก็โทรมาเลยน้องเดชาใครจะรังแกน้องก็มาร้องที่พี่ผมก็ไปร้องกับพี่เสรี ตอนที่แกเป็นประธานกรรมาธิการปปชนะครับก็ไปร้องเต้มงคลกิจอะ เรื่องมาข่มขู่ผมนะเดี๋ยวนะครับจะพาไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรต่างๆจนต่อมาผมก็ไปดำเนินคดีไปแจ้งกองปราบสุดท้ายก็ศาลจำคุกเต้มงคลกิจ รอการลงโทษ คือคือคือพี่เสรีเนี่ยแกเป็นคนดีน่ารักนะด้วยความเคารพนะ อันนี้ผมพูดจากใจเลยแล้วเนี่ยแกก็ต้องมานั่งแถลงข่าวแล้วก็บอกห้าสิบเอ็ดปี ดูแลทักษิณ ดูแล ตระกูลชินวัตรดูแลอุ๊งอิ๊งดูแลน้องปูขนาดน้องปูนายกปูยังเรียกน้องสาวเลย นะแกช่วยเหลือแกอะไรต่างนะครับไปอยู่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ก็ไปเยี่ยมตั้งสองครั้ง ขออะไรก็ให้หมดครับ นะคุณหญิงอ้อขอตำแหน่งตำแหน่งอะไรแกพูดนะจะเอาผู้บัญชาการอะไรแกจัดให้หมดครับ นะใครขออะไรก็ให้หมดนายกปูขอก็ให้ทักษิณขอก็ให้คุณหญิงอ้อขออะไรก็ให้จันทร์ส่องหล้าขอให้หมดแต่ ปรากฏ ดันไปลืมพี่เสรีซะ พอเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยลูกสาว คุณหนูอุ๊งอิ๊งเป็นนายกดันลืมคนที่ชื่อเสรีพิศุทธ์ นะครับชื่อไหนก็ลืมได้ดันลืมชื่อนี้เพราะ ดูแลช่วยเหลือกันมาห้าสิบเอ็ดปีใครจะไม่น้อยใจต้องร้องเพลงน้อยใจนะครับ พี่ก็ต้องน้อยใจไปคิดว่าแกมีเสียงเดียวได้ไงอ่ะ นะครับแกไม่เหมือนพรรคใหม่ๆนะพวกนั้นต้องการผลประโยชน์แต่พี่เสรีดูแลกันมาห้าสิบเอ็ดปี ถ้าร้องเพลงแล้วก็ต้องร้องเพลงว่าสิบหกปี แห่งความรังหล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 ัง ทั้งรักทั้งชังและขมขื่นนะครับก็ขออนุญาตร้องเพลงอของสุรพลสมบัติเจริญเพราะว่าพี่เสรีเนี่ยแกเป็นคนรุ่นเก่าแล้ว สิบหกปี แห่งความหลัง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  ทั้งรักทั้งชังและขมขื่น นะครับเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาที่พี่เสรีแกต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าว ผมอยากจะให้พี่เสรีแกแฉแม่งทุกวันเลย แฉไปแฉมาไม่มีรูปผมไม่ติดอยู่ด้วย แล้วอะไรจุดจบพวกจันไรอะไรนะนะพี่เสรีก็เอารูปผมไปส่งให้ใครนะส่งให้ ทีมงานคุณทักษิณหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะนะครับผมก็แซะคุณศรีสุวรรณ เนี่ยผมเรียกศรีสุวรรณว่านักร้องเงินติดรั้วนะนะครับพี่เสรีแกก็ซัดซะล่วงยุบสมาคมไปแล้วอะนะเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์สำนักข่าว พี พี ที วี ก็มาสัมภาษณ์เมื่อวานสำนักข่าวเนชั่นมาสัมภาษณ์ผมบอกนะคนอย่าง เสรีพิศุทธ์เนี่ย นะครับนะคนอย่างพี่เสรีเนี่ยลองจะดำเนินคดีกับใครนะลองจะเล่นใครนะแม่งล่วงทุกราย นะครับนักการเมืองแม่งก็ล่วงเพื่อนผมก็ล่วงไปแล้วนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อฮะพ้นจากความเป็นสสแล้วก็โดนคดีหมิ่นประมงประมาทเนี่ยคือแกเล่นใครแล้วแกล่วงแกแกหาหลักฐานเก่งแล้วแกเป็นคนละเอียดละออ นะวีรบุรุษนาแกเนี่ยแกเล่นเล่นล่วงกว่าน่ะเพราะฉะนั้นทักษิณเนี่ยผมว่าล่วงนะอุ๊งอิ๊งผมว่าไม่รอดเพื่อไทยเนี่ยผมว่ามีโอกาสยุบ นะครับมีโอกาสยุบนะดูจากผลงานที่เนี่ยดูจากเอ่อเขาเรียกไฟดูการผลการชกที่ผ่านมาถ้าเปรียบเหมือนมวยอ่ะ ผมว่าแม่งติดคุกกันหมดอ่ะพี่เสรีบอกว่าเนี่ยถ้าผมเปิดมานะ ชั้นสิบสี่เนี่ยโรงพยาบาลตำรวจแม่งติดคุกกันหมด เพราะฉะนั้นเราจะดู อี พี สองว่า นะครับนะนะครับว่าเสรีเนี่ย จะเปิดอ่า อี พี สองไหมและจะเอาทักษิณเข้าคุกไหมเอาอุ๊งอิ๊งตกเก้าอี้ไหมยุบพรรคเพื่อไทยหรือไม่เราดูนะ ว่าแกจะทำอย่างที่แกพูดไหมเพราะแกบอกแกถอยไม่ได้แล้ว ตอนนี้ให้พรรคเพื่อไทยโทรมาง้อนะบอกเอาตำแหน่งไปเลยครับพี่เสรีแกบอกว่ามันไม่ได้แล้วมัน too late to say มันสายเกินไปแล้วที่จะกลับไปเป็นรองนายกดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือความมั่นคงตอนนี้ครับรบอย่างเดียว พี่เสรีแกบอกนะว่าแกนี้แกลบลบอย่างเดียวนะพี่เสรีแกบอกแกไม่เคยโกหกไม่เคยผิดคำพูดก็แสดงว่าสิ่งที่แกพูดนั้นแกจะไม่ตบัดสัตย์ นะแกจะไม่ตบัดสัตย์แล้วแกจะรบอย่างเดียวนะ อี พี สองแกจะแฉเรื่องอะไรคอยติดตาม ค่อยๆปล่อยของไป เพราะฉะนั้นทักษิณฟังอยู่อุ๊งอิ๊ง นายกคุณหนูฟังอยู่พรรคเพื่อไทยถ้าฟังอยู่ไม่ต้องโทรอดิศรก็ไม่ต้องโทรไปหา นะไม่ต้องไปกันแนะกันแหนนะครับว่าแก่แล้วนะอีกไม่นานก็ตายแล้วอะไรนะไม่ต้องไปกันแนะกันแหนพี่เสรี นะแกไม่กลับไปอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องไปกันแนะกันแหนนะว่าแก่แล้วอีกไม่นานก็ตาย นะถ้าผมเป็นพี่เสรีผมจะสวนไปยังอดิศรว่าเดี๋ยวก็รู้ว่ามึงกับกูใครจะตายก่อนครับ นะครับ ก่อนแกตายเนี่ยแกเจ็ดสิบห้าเนี่ยออกกำลังกายทุกวันพี่เสรีเนี่ยผมติดตามอยู่แกใส่เสื้อแขนสั้นเดินสวนลุมเดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะเนี่ย อดิศรบอกเจ็ดสิบห้าแก่แล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วนะ ถ้าผมเป็นเสรีพิศุทธ์ผมจะสวนอดิศรบอกเดี๋ยวก็รู้ว่ามึงกับกูใครจะตายก่อนกันเพราะอดิศรก็แก่เหมือนกัน เสรีพิศุทธ์ก็แก่นะฮะเดี๋ยวก็รู้ใครแม่งตายก่อนกันผมเชื่อว่ายิ่งมาแดกดันนะ แดกดันเสรีนะเดี๋ยวก็ดูนะเดี๋ยวแม่งล่วงเป็น ร่วงเป็นใบไม้ นะครับนะและตอนนี้ศัตรูแม่งก็เยอะแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยอุ๊งอิ๊งทักษิณเนี่ยศัตรูบานชวนหลีกภัยนี่ก็ถือเป็นศัตรู นะเอ่อนะเพราะประชาธิปัตย์อุดมการณ์เดิมนะตั้งแต่สมัยโบราณนะคือการต่อต้านระบอบทักษิณมองว่าเป็นระบอบที่เห็นแก่ตัว ภาคใต้ไม่เลือก พรรคพวกทักษิณอ๋อโอเคไม่ดูแลภาคเหนือเลือกดูแลอีสานเลือกดูแลที่ไหนเลือกกูดูแลที่นั่น ซึ่งชวนหลีกภัยบอกโอ้โหกูรับไม่ได้ครับ ลุงชวนบอกกูรับไม่ได้มึงจะมาเป็นเซลล์ นะเออเซลล์ขายของให้ตระกูลชินวัตรหรือมึงจะมาเป็นนายกอืมนะคือถ้ามึงจะมาเป็นนายกของประชาชนที่ไหนเขาไม่เลือกมึงมึงก็ต้องดูแลเขาไม่ใช่ว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยมาจากอีสานมาจากคนยากจนมาจากภาคเหนือดูแลเฉพาะคนจนคนรวยคนชั้นกลางไม่ดูแลไม่ได้นะครับ ระบอบทักษิณมันอันตรายตรงนี้ที่ลุงชวนแกบอกนะ เพราะฉะนั้นคนใต้นี่เกลียดเข้าไส้นะฟังจากลุงชวนพูดนะคนใต้เกลียดเข้าไส้เกลียด พวกชินวัตรเพราะฉะนั้นแม้แต่คนเดียวก็ไม่เคยเลือกเลือกทุกพรรคยกเว้นพรรคเพื่อไทยนี่ผมผมแปลคำพูดมาจากลุงชวนนะ แต่ว่าเวลานำมานำเสนออาจจะกวนตีนหน่อยนะตามสไตล์ของพี่เดสิ่งที่พี่เดพูดเนี่ยแม่งคือเรื่องจริงอะ แต่บางคนแม่งเข้ามาฟังแล้วแม่งก็ดิ้นต่างๆคือแม่งคือเรื่องจริงคือคนใต้เนี่ยแม่งไม่เอาเลยชินวัตรเนี่ย คือมองเลยนะระบอบนี้แม่งเอาเปรียบ ระบอบชินวัตรนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ตอนหลังก็มีคดีทุจริตคดโกงจำนำข้าวอะไรต่างๆนะจนหนีคดีติดคุกอะไรต่างๆคือคือฟังจากพี่ชวนหลีกภัยแล้วเนี่ย ไม่เอาชินวัตรเลย นะครับแล้วก็หาเสียงต่อต้านระบอบทักษิณมาตลอด นะทักษิณพูดแต่ละอย่างนี่ก็โคตรเวอร์เลยโจรกระจอกสามจังหวัดชายแดนใต้โอ้โหแม่งไปไง นะทุกวันนี้หมดเงินไปปีละเท่าไหร่เป็นหมื่นล้านแสนล้านแม่งยังเอาไม่อยู่เลยโจรกระจอกอะไรต่างๆเนี่ยพูดเวอร์ นะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะประชาธิปัตย์นี่เขาก็ไม่ยอมก็ศัตรูแล้วครับไหนจะต้องลุงป้อมไหมครับ บ้านรอยต่อครับอันนี้ฝังแค้นลุงป้อมนะ แล้วลุงป้อมเนี่ยแหล่งข่าวลึกๆนะในวงการเมืองที่ผมได้ทราบมาเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสได้ทราบมาเขาบอกลุงป้อมเนี่ย นะพรรคแกเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรมือปราบ นะครับทีมสอยนะ sniper พร้อมครับ นะดาวเด่นแม่งหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครครับ เลืองไกรครับมือสังหารนายกเอานายกหลุดคดีมากี่คนแล้วครับ นะครับเอานักการเมืองใหญ่ๆต้องติดคุกติดตารางนะตัดสิทธิ์ทางการเมืองเยอะแยะ นะครับนะนะครับเลืองไกรคนเดียวนี่ก็มือสังหารของลุงป้อม นะแกชอบถ่ายคู่กับรถเบนซ์แกบอกว่ารถเบนซ์คันนี้ ผู้ใหญ่ดูแลให้เราก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คนไหนนะแต่ตอนหลังแกก็เฉลยนะผู้ใหญ่คือเมียแก นะไม่ใช่ลุงป้อมส่วนพี่น้องประชาชนจะเชื่อหรือไม่เชื่อคือนักร้องเรียนทุกคนเนี่ยแม่งมีต้นทุนมีค่าจ้าง ถึงแม้แม่งจะบอกว่าผมทำในฐานะประชาชนผมไม่ได้ทำในฐานะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะแต่เป็นที่รู้กันนะ นะงานแต่ละงานเนี่ยค่าจ้างแม่งต้องห้าล้านสิบล้านหรือยี่สิบสามสิบล้านไม่มีทำฟรีหรอก นะเชื่อพี่เดพี่เดก็ พอรู้จักนักการเมืองอยู่บ้าง นะที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกพี่เดไอ้พวกที่รับจ้างร้องเรียนเนี่ยจนนายกตกเก้าอี้ นะหัวหน้าพรรคเดี้ยง มันได้ค่าจ้างเป็นสิบล้าน นะนะครับนอกจากได้ค่าจ้างเสร็จมันก็ได้เป็นการมาธิการได้เป็นบอร์ดเป็นอะไรต่างคือคือคนพวกนี้มันมันมันได้ค่าจ้าง มันเป็นมืออาชีพทุกคนน่ะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครนะ อ่ะเดี๋ยวแม่ก็จะมาฟ้องกูหมิ่นประมาทคือไม่มีของฟรีหรอกของฟรีหาเลยของฟรีก็คืออะไรตายฟรี ไอ้พวกที่ นักร้องหิวแสงเนี่ยมันก็มีอยู่บ้างที่เราเห็นเนี่ย นะครับนะพวกหิวแสงก็มีเช่นวันๆไม่ทำอะไรแล้วมีข่าวอะไรมาก็ตัด ตัดข่าวจากหนังสือพิมพ์ตัดข่าวจากโซเชียล แล้วก็แนบเอกสารฉบับหนึ่งแล้วก็แจ้งหมายข่าว วันๆก็ไปยื่นร้องที่นั่นที่นี่แม่งไม่มีใครติดคุกไม่มีใครหลุดตำแหน่งเลยไอ้พวกนี้ก็คือพวกหิวแสง นะเราจะเห็นว่าเปิดมาอ๋อ ไอ้เฮียนี่อีกแล้วนะก็คือหิวแสงประจำหลักฐานไม่มีข้อมูลวงในไม่มีเลยวันๆนึงก็แบบอ่าเมื่อเช้ามีข่าวมาก็ตัดมาปริ้นจากโซเชียลมาแนบแล้วก็วันนี้ก็ไปยื่น ยื่นแม่งทุกวันน่ะเจ็ดวันเจ็ดเรื่องเจ็ดสีแม่งประเภทนักร้องสายลุง คือแม่งเสือกทุกเรื่องแต่ไม่มีใครใครต้องติดคุกอะไรเพราะมันเลย ไอ้ประเภทนี้เขาเรียกหิวแสงวันๆก็อ่านะแล้วก็ติดต่อไปพรรคนั้นพรรคนี้อยากจะลงสสบ้างอะไรบ้างเขาก็ไม่เอาเขาเขาก็มองว่าอะไรไอ้ไอ้ส้นตีนพวกนี้มีแต่พูดไม่มีใครเอาเข้าพรรคอะนะครับเนี่ยแบบนี้ก็เยอะเขาเรียกพวกหิวแสงวันๆเต็มไปหมดน่ะตัดกระดาษแผ่นแล้วก็ไปยื่นพี่น้องประชาชนก็ทำได้ไม่ยากเลยวันนี้ผมจะถอดถอนนายกอิงวันนี้ผมจะถอดถอนใครอะไรต่างๆทำได้หมดแม่งกระดาษเนี่ยเอากระดาษมีเครื่องปรินเตอร์อันนึงถ้าไม่มีตังก็ไปตามร้านไอ้ร้านคอมปริ้นมาแล้วก็ไปยื่น แจ้งหมายข่าวหน่อย นะครับคือพวกนี้แม่งเยอะแยะคือไร้สาระ ไม่มีหลักฐานไม่มีกันสารหาอะไรเลยไม่เหมือนอย่างเรืองไกรเรืองไกรนี่แม่งมืออาชีพ นะไปค้นคว้าไปหาหลักถงหลักฐานนะเตรียมการไว้บางทีเตรียมการเป็นปีอะ แม่งไม่ใช่มาเตรียมการวันสองวันน่ะ นะครับนะเตรียมการมาเป็นปีเลยเนี่ยนะพอเรียบร้อยพอได้รับคำสั่ง จากนายปุ๊บฮัลโหล เรืองไกร จัดมันเลยอ่า นะเออมันกินเหล้ากับกูแล้วมาเตะลุง เอาเงินของลุงไปซื้อเหล้าแล้วมากินเหล้าเมาพอเมาเสร็จแล้วก็เตะลุงนะแบบนี้เดี๋ยวเรืองไกรเขาจัดให้ ส่วนลุงไหนผมไม่รู้นะ แต่ผมรู้อย่างนะครับว่ามีคนมาเอาเงินของลุงไปกินเหล้า พอหลังจากกินเหล้าเสร็จเมาแล้วก็เตะลุงอ่ะใครก็ไม่รู้ เมื่อวานเนี่ย นะครับอ่าอะไรอะรองเลขาหรือไงของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แม่งฟังแล้วเห็นภาพเลยก็เปรียบเหมือนว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยมึงมาเอาตังของลุงไป แล้วมึงก็เอาเป็นค่าใช้จ่ายในการลงสมัครรับเลือกตั้ง ค่าใช้จ่ายค่าอะไรต่างๆนะส่วนค่าใช้จ่ายจะมีค่าซื้อเสียงหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจก็คือว่า สมมุติว่าคุณจะลงสสคุณก็มาขอเงินลุงสมมุตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะไปขอลุงเอาสักสามสิบล้าน อ่ะอันนี้มึงมีโอกาสได้มากมึงก็ไปเอาไปห้าสิบเจ็ดสิบอะไรก็ว่าไป พอมึงได้เป็นสสเนี่ยเงินก็ของลุง นะพอเกณฑ์ไปเป็นสสเรียบร้อยแล้วเอามึงกลับไปไง นอกใจลุงแล้วก็เสร็จแล้วนะไปอยู่กับพรรครัฐบาล แล้วก็ถีบทิ้งลุงทิ้งลุงไว้ในป่านะครับนะจนเป็นที่มาของคำว่าคนในป่า ลุงก็ต้องอยู่ป่าคนเดียวสิครับ เงินที่ใช้ในการลงเลือกตั้งก็เงินของลุงแหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมานะ พอได้เป็นสสก็เป็นไง นะครับอ่าก็เปรียบเหมือนเมาอ่ะนะครับคือแทนที่เตะลุงก็เตะลุงทิ้งแบบไม่เอาแล้วไปรวมตัวกันแล้วก็ไปอยู่กับพรรครัฐบาลอ่ะ นะครับอันนี้คือสิ่งที่นี่เขาแปลมานะครับแล้วสิ่งที่ผมได้มาเพราะเพราะได้ข่าวว่าลุงแม่งกระตังเยอะ ลุงบ้านในป่าเนี่ยตั้งแต่ปฏิวัติมาน้องชายปฏิวัติมาเนี่ยโอ้ยอยู่มาแปดปีเนี่ยโอ้โห ตังแกเยอะนะลุงเนี่ย แกถูกหวยแล้วถูกหวยอีกถูกหวยอีกถูกถูกหวยอีกนะครับนะครับนะอ่าตอนเลือกตั้งเอาตังลุงไปพอได้เป็นไปเป็นสสนะกลับไปไปหักหลังลุงแล้วให้ลุงทิ้งลุงอยู่ในป่า คือสัจธรรมแม่งไม่มีอะไรหรอกครับแม่งเป็นอย่างเงี้ย เอาคนที่แม่งไม่มีอุดมการณ์มารวมกันมันก็อยู่กันได้ด้วยละผลประโยชน์ เรื่องแม่งมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรเลยนะการเมืองไทยนี่แม่งไม่มีไม่มีอะไรบางคนบอกซับซ้อนซับซ้อนหาไม่มีหาอะไรเลยเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆ เพียงแต่ใครเผลอก็แม่งหักหลัง หันหลังไม่ได้แม่งแทงเลย นะแทงเลยถือมีดสองเล่มเลยพูดง่าย นะถือมีดสองเล่มเลยตีสองหน้าเลยนะเหมือนกับรปภเมื่อเช้าดูข่าวนะหมู่บ้านแห่งหนึ่งรปภทะเลาะกับแม่บ้าน เรื่องซ่อมถนนหน้าบ้านแล้วเขาเอากลวยมาตั้งไว้แม่บ้านก็ออกจากบ้านลำบากก็ไปย้ายกลวยเขา นะครับรปภแม่งก็โหดครับถือมีดสองเล่มแล้วแทงตายเลยเนี่ยคือสังคมไทยมันเป็นอย่างเงี้ย อืม นะสองคำสังคมไทยเดี๋ยวนี้แม่งใจร้อนกันเหลือเกินใจร้อนเนี่ยก็แทงแม่บ้านตายเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่ในหมู่บ้านเวลาทะเลาะกับใครอย่าไปทะเลาะนานนะทะเลาะไปทะเลาะมาแม่งแม่งโมโหมากก็เอามีดแทงตายเลยดูข่าวเมื่อเช้าอยู่ดีก็ฆ่ากันตายแทงสิบเอ็ดแผล แผลเดียวก็พอแล้วแทงสิบเอ็ดแผลไอหมู่บ้านจัดสรรแม่งก็เวลาจะรับสมัครรปภเนี่ย นะแปลว่ารักษาความปลอดภัยแม่งต้องเช็คประวัติหน่อยปรากฏไอ้คนเนี้ยไอ้คนไอ้ผู้ต้องหาเนี่ย แม่งเพิ่งออกจากคุกมาข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนามึงเอาคนแบบนี้มาเป็นรปภได้ยังไงอะไอ้หมู่บ้านนี้ต้องไปเลิกจ้างบริษัทรปภ มึงไปหาคนที่มีประวัติฆ่าคนตายมาดูแลหมู่บ้านได้ยังไง นะไอ้ส่วนที่คนที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรทั้งหลายเนี่ย คนข้างบ้านอย่าไปทะเลาะกันเยอะรปภอย่าไปทะเลาะคำพูดอย่าเหยียดหยามเขา อย่าท้าทายสุดท้ายแม่งก็ตายห่าเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องทะเลาะกันในหมู่บ้านเนี่ย ถ้าเราดูแล้วมันจะเกิดอันตรายก็ไปแจ้งตำรวจ แจ้งนิติบุคคลต่างๆอย่าไปอย่าไปปะทะหลีกยอมแพ้ ถ้าชนะแม่งก็เป็นศพ นะแพ้ก็เป็นผู้ต้องหาจำพี่เดไว้เลยนะทะเลาะกันในหมู่บ้านน่ะเถียงกันไปเถียงกันมา ชนะอ่านะเถียงชนะก็กลายเป็นศพไปอ่ะ นะแพ้ก็เป็นผู้ต้องหานะนะ นะเถียงชนะเขาก็ไม่พอใจเขาก็ต้องแทงเราเราก็กลายเป็นศพ ส่วนไอ้ไอ้ไอ้ผู้แพ้ที่เถียงสู้ไม่ได้แม่งก็กลายเป็นผู้ต้องหาและสุดท้ายแม่งก็ต้องกลายเป็นเป็นนักโทษต้องติดคุกแล้วแม่งได้อะไรล่ะแค่อารมณ์ชั่ววูบ ฟังพี่เดพูดแล้วก็ช่วยกันพิมพ์ด้วยว่าเห็นด้วยกับพี่เดไหมคำแนะนำพี่เดแม่งได้เรื่องได้ราวไหมก็นะ นะครับ อืม นะครับ เสียงเสืออะไรชัดไหมนะครับบอกพี่เดด้วยนะบางทีกูก็ไม่ได้ดูหาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูก่อน ฟังเสียงชัดไหมครับ เสียงเสืออะไรชัดไหมนะครับบอกพี่เดอ่านะครับชัดนะเนี่ยฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์เชิญเนี่ยพี่เดก็บอกทุกวันอ่ะอย่าไปเถียงกันดูเถียงไปเถียงมาเนี่ย พออีกฝ่ายเถียงเขาเถียงไม่ได้แม่งก็เอาปืนเอามีดมาแทงตายห่าไปผู้แพ้ นะผู้ชนะกลายเป็นศพผู้แพ้กลายเป็นผู้ต้องหาติดคุกแล้วแม่งได้อะไรกันนะ พี่น้องครับ นะช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับนะช่วยกันพิมพ์ด้วยเข้ามาดูพี่เดแล้วพิมพ์เสร็จแล้วก็แชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง นะกดเปิดการมองเห็นกดแชร์กดอะไรต่างๆทำหาอะไรได้ก็ทำไปกดกดไป นะครับอันนี้คือให้ความรู้นะ บางคนทำตัวเป็นหัวหมอกูเป็นตำรวจกูเป็นอัยการกูเป็นผู้พิพากษากูเป็นนักการเมืองนะ มึงจะเป็นอะไรไม่รู้แต่พอเขาเถียงไปเถียงมาเขาดูแล้วเขาสู้ไม่ได้เขาก็เอาปืนมายิงมึงตายไปเพราะฉะนั้นมันก็จบแค่นี้ไม่ต้องไปอวดเบ่งหรอกอย่างบ้านผมเนี่ยใครถามผมเป็นทนายแล้วผมยังไม่บอกเลย แต่ส่วนใหญ่แม่งจะรู้เองเพราะเราเป็นคนดัง แล้วผมเนี่ยไม่ยุ่งกับใครเลยคนข้างบ้าน ใครมาปรึกษาคดีบอกมึงไปปรึกษาที่อื่นเลยเพราะว่าอะไรเพราะกูไม่อยากจะยุ่งอะไรกับคนในหมู่บ้านแต่งตั้งให้กูเป็นประธานหมู่บ้านบ้างกรรมการเลยกูไม่เอากูไม่อยากยุ่ง กูเดินเดินอยู่มาเดี๋ยวแม่ก็ยิงกูบ้างแทงกูบ้าง ขนาดกูไปเดินออกกำลังกายในวันดีคืนดีแม่งไล่แทงกันอีกคนมาซุกข้างหลังกูบอกมึงไปซุกข้างหาไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งก็แทงกูทะลุไปถึงมึง นะเพราะว่าอะไรเราไม่อยากจะไปเสือกกับเรื่องของใคร อย่างบ้านผมเนี่ยรถข้างบ้านแม่ก็มาจอดหน้าบ้าน นะครับขวางหน้าบ้านเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ปีนแม่งเข้าไปซะ จนวันหนึ่งบอกโอ้ผมผมอายแทนแล้วครับพี่เดไม่อายผมอายแทนครับ วันดีคืนดีแม่งมาจอดจอดรถหน้าบ้านผมแล้วแม่งถอยชนรถผมด้วยครับ นะครับถอยชนเสร็จแล้วแม่งหนีเลย นะครับผมก็ต้องเรียกประกันมานะประกันก็มาเปิดกล้องวงจรปิดก็ไปดำเนินคดีกับมันมันก็มายกมือไหว้ผม คือผมไม่อยากยุ่งอะไรกับคนข้างบ้านนะช่างแม่งต่างคนต่างอยู่ไปสบายๆใครไม่กูไม่เสือกเรื่องใครอ่ะดีที่สุด นะมีอะไรก็ให้ตำรวจตำรวจก็มาจัดการไป นะ อ่าเพราะฉะนั้นชีวิตแบบพี่เดเนี่ยคือชีวิตแบบลูกทุ่ง นะครับหมาเหมือกูก็เลี้ยงไว้ในบ้าน ถ้าบอกเห่าเสียงดังกูก็เลี้ยงไว้ในบ้านก็ปิดกระจกติดแอร์ให้แม่งอยู่ไปจบ นะครับไม่ต้องไปทะเลาะอะไรใครนะครับอ่า นะฮะนะนะครับอืมเดี๋ยวเอาเนี่ยครับเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยเดี๋ยวเอาก่อนแล้วเดี๋ยวก็สลับไปกะอ่านะครับเรื่องพี่เสรีพิศุทธ์ในตอนนี้กำลังแรงอ่ะหลายช่องก็ติดตามว่าพี่เสรีจะแฉ อี พี สอง อี พี สามไหม พี่น้องประชาชนคิดว่าเสรีจะกล้าแฉไหม นะครับนะจะแฉไหมมันเกิดอะไรขึ้นบนชั้นสิบสี่ ทักษิณป่วยจริงไหมหรือป่วยทิพย์ซึ่งตอนนี้เขากำลังดำเนินคดีกันอยู่ที่ปปช ถ้าป่วยทิพย์มาก็รัฐมนตรียุติธรรมแพทย์ใหญ่ตำรวจ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ต่างๆแม่งจะต้องเดือดร้อนหรือเปล่า นะครับเพราะมีส่วนช่วยให้ทักษิณไม่ต้องติดคุกหรือเปล่าทักษิณป่วยจริงไหม ถ้าป่วยไม่จริงหมอเหมอแม่งก็ต้องติดคุกติดตารางกันไปอ่ะ ใครที่แม่งเกี่ยวข้องก็ติดคุกคิดว่าเสรีจะกล้าแฉไหมล่ะ นะอืมนะครับอืม นะนะครับว่าพี่เสรีจะกล้าแฉไม่ติดตามครับ ถ้าแฉมาขนาดนี้ก็ต้องไปให้สุดครับ นะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง เอาให้จบครับ นะครับดูกันต่อไปนะผมก็ไม่รู้ว่าพี่แกจะแฉขนาดไหนนะผมก็ติดตามดูอยู่อ่ะ ก็ผมก็เป็น เอฟ ซี เขาอยู่อ่ะลองดูนะครับว่าจะอะไรยังไง
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ